เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณกีตาร์ครับ คุณกีตาร์เล่าว่า หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวความน่ากลัวเกี่ยวกับสถานที่อย่างโรงเรียนมาไม่น้อย เท่าที่ผมเคยได้ยินส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนร้าง เรื่องราวของห้องนาฏศิลป์หรือไม่ก็เรื่องราวช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดินที่ครูและนักเรียนต่างก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ทำให้สถานที่ที่คึกคักในช่วงเวลากลางวัน กลายเป็นสถานที่ที่เงียบเหงาและวังเวง ซึ่งมันก็ดูจะไม่แปลกอะไรที่เป็นอย่างนั้น แต่เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองนั้น มันเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางวันที่มีผู้คนพลุกพล่าน และที่สำคัญอาคารเรียนที่เกิดเหตุหลังนี้เป็นอาคารเรียนหลังใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ ในช่วงที่ผมได้เจอกับเหตุการณ์ความน่ากลัวนั้น อาคารเรียนหลังนี้เพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่ถึงห้าปี เรื่องราวมันมีอยู่ว่า สมัยที่ผมเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ที่โรงเรียนของผมจะมีประเพณีปฏิบัติที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นั่นก็คือพี่น้องสายรหัส ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง เพื่อให้เกิดความรักและสามัคคีกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยู่ห้องม สี่ทับหนึ่ง รุ่นพี่ห้องม ห้าทับหนึ่ง ก็จะเป็นพี่รหัสของผม โดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ารุ่นพี่จะคอยดูแลรุ่นน้องด้วยความรักและความเมตตาจริงๆ โรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนรัฐบาลขนาดใหญ่ นักเรียนมีความแตกต่างและหลากหลาย อย่างในกรณีของผมที่ฐานะทางบ้านเรียกได้ว่ายากจน ก็จะได้รับหนังสือเรียนต่อจากรุ่นพี่ โดยที่พ่อแม่ผมไม่ต้องเสียเงินซื้อหนังสือเรียนให้ผม บางคนให้เสื้อผ้าให้รองเท้ากันก็มี และความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือ พี่รหัสของผมเป็นเด็กเรียนดี ในหนังสือเรียนที่ถูกส่งต่อมาให้ผมก็จะมีโน้ตสรุปบทเรียน และเฉลยแบบฝึกหัดแถมมาด้วย จากที่ผมเล่ามาจะเห็นว่าอะไรที่รุ่นพี่เคยทำก็มักจะถูกส่งต่อมายังรุ่นน้อง และสำหรับห้องของผมแล้วมีสิ่งที่แปลกกว่าห้องอื่นๆ นั่นก็คือการเซ่นไหว้ผี คนในโรงเรียนส่วนใหญ่จะรู้ว่ามีห้องเรียนอยู่ห้องหนึ่งที่มักจะมีการนำเครื่องเซ่นไหว้มาวางไว้ที่ด้านหลังห้องเรียน ซึ่งห้องเรียนที่ว่านั้นก็คือห้องพี่รหัสของผมนั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อพวกผมขึ้นชั้นม ห้าก็ต้องย้ายไปประจำที่ห้องนั้นและต้องสืบต่อประเพณีปฏิบัตินี้ ถ้าถามผมว่าไม่ทำตามนั้นได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะถ้าไม่ทำมักจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น จุดเริ่มต้นของการวางเครื่องเซ่นไหว้ผีมีอยู่ว่า ตอนที่อาคารเรียนหลังนี้สร้างเสร็จใหม่ๆ นักเรียนรุ่นแรกที่มีโอกาสได้ไปใช้คือนักเรียนชั้นม.ปลาย เพราะอาคารเรียนหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักเรียนชั้นม.ปลาย ให้แยกออกมาจากนักเรียนชั้นม.ต้น ในตอนนั้นผมเพิ่งเข้าเรียนชั้นม หนึ่งก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วย เพราะห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ถูกย้ายไปที่อาคารเรียนหลังใหม่ พวกผมก็เลยมีโอกาสได้ไปใช้อาคารเรียนหลังใหม่ด้วยเหมือนกัน อยู่มาวันหนึ่ง ช่วงเวลาพักกลางวัน ขณะที่ผมกำลังเตะฟุตบอลอยู่ที่ข้างสนามฟุตบอลกับเพื่อน จู่ๆก็เห็นคนวิ่งกรูกันไปที่อาคารเรียนหลังใหม่ ผมได้ยินใครสักคนพูดว่า พี่ม ห้าถูกผีเข้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทำให้ผมกับเพื่อนๆที่กำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ ทิ้งลูกฟุตบอลไว้แล้ววิ่งตามเขาไป พอขึ้นไปถึงที่ชั้นสี่ ตอนนั้นคนก็มากันเยอะแล้ว ก็จะมีอาจารย์ที่คอยกันไม่ให้นักเรียนเข้าไป ผมอาศัยว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กสุดก็เลยมุดช่องว่างเข้าไปส่องดู ผมเห็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งสวมเครื่องแบบนักเรียนชั้นม.ปลาย กำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้ตัวสั่น มีอาจารย์ประมาณ สามสี่ คนอยู่ด้านในห้อง ผมเห็นว่าอาจารย์ท่านหนึ่งเดินเข้าไปแตะไหล่ของผู้หญิงคนนั้น พี่เขาก็เงยหน้าขึ้นมองตาขวาง สายตาของพี่เขามันน่ากลัวมากจริงๆ น่ากลัวจนผมลืมไม่ลง อาจารย์ที่อยู่ด้านนอกก็พยายามไล่ต้อนผมให้กลับลงไป แต่ก็สู้นักเรียนไม่ไหว ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย โดยมีกติกาว่าห้ามเข้าไปยุ่งวุ่นวายภายในห้อง ผมที่ดูอยู่ก็คอยลุ้นตามว่าอาจารย์จะทำยังไงกันต่อ ปรากฏว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งพยายามจะเอาสร้อยพระไปสวมให้ที่คอของพี่ผู้หญิงคนนั้น แต่พี่เขาปัดจนสร้อยพระขาดกระเด็นหลุดจากมือของอาจารย์ ผมเริ่มได้ยินเสียงพี่เขาร้องไห้สะอึกสะอื้น จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยหนูด้วย หนูขอโทษ แล้วจู่ๆเสียงของพี่เขาก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นโทนเสียงที่ไม่ใช่แบบที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเสียงของคนอื่น เสียงที่ฟังดูแข็งกร้าวแปลกๆนั้นพูดขึ้นว่ามันอยากลองดีกับกู ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นต่างก็ต้องรู้สึกขนลุก เพราะมันเหมือนว่ามีคนสองคนอยู่ในร่างเดียว สำหรับตัวผมแล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มีจังหวะหนึ่งที่ผมเห็นใบหน้าของพี่เขาเป็นหน้าคนอื่น ผมเห็นเป็นผู้หญิงแก่หน้าเหี่ยวแห้งคล้ำ ผมถึงกับผงะถอยหลังและร้องเฮ้ยออกมาเสียงดังจนคนอื่นต่างพากันหันมอง ถือเป็นความโชคดีที่วันนั้นมีพระอาจารย์ท่านมาสังเกตการสอนของพระนักศึกษาฝึกสอนพอดี พอท่านเดินทางมาถึงที่โรงเรียน แทนที่จะได้ไปสังเกตนักศึกษาท่านกลับถูกนิมนต์ให้มาไล่ผี ซึ่งบทผีจะออกก็ออกง่ายๆเลย แค่พระอาจารย์ท่านพูดว่าอาตมาขอบิณฑบาต เท่านั้นแหละ พี่ผู้หญิงที่ถูกผีเข้าก็ฟุบลงหมดสติเหมือนกับคนเป็นลม จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกัน พี่คนนั้นก็ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาล ผมมารู้ทีหลังว่าพระอาจารย์ท่านยืนยันว่าเขาไม่ได้แกล้งหรอก มีวิญญาณของผู้หญิงแก่มาเข้าร่างของพี่เขาจริงๆ ซึ่งมันก็บังเอิญตรงกับที่ผมเห็น นั่นก็แสดงว่าที่อาคารเรียนหลังใหม่มีผี หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นการได้ไปเรียนที่อาคารหลังใหม่จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจสำหรับผมอีกต่อไป เพราะว่าผมเป็นคนกลัวผี เรื่องของเรื่องที่พี่คนนั้นเขาโดนผีเข้าเป็นเพราะว่าไปเล่นผีเหรียญบาทกัน ผีเหรียญบาทก็มีลักษณะคล้ายกับผีถ้วยแก้ว เพียงแต่เปลี่ยนจากถ้วยแก้วมาเป็นเหรียญบาทแทน แล้วก็ใช้กระดาษมาวาดเป็นกระดาน ตอนที่เล่นกันอยู่เห็นว่าพี่คนที่โดนผีเข้าเนี่ยเขาเป็นคนดันเหรียญให้ลากไปทางนั้นทางนี้ แล้วตอนท้ายก็ปล่อยมือจากเหรียญเพื่อแกล้งให้เพื่อนๆตกใจกลัว เพราะมันมีความเชื่อของเด็กๆที่ว่า ถ้ายังไม่กล่าวเชิญดวงวิญญาณในเหรียญออกไปจากเหรียญห้ามให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งปล่อยมือจากเหรียญอย่างเด็ดขาด เพราะไม่งั้นแล้วดวงวิญญาณจะตามผู้เล่นกลับบ้าน ซึ่งพอเพื่อนๆของพี่เขาเห็นว่ามีคนเอานิ้วออกในระหว่างที่เล่นก็พากันกลัว พี่คนนั้นก็หัวเราะชอบใจและมาเฉลยว่าตัวเองเป็นคนดันเหรียญให้เคลื่อนที่เอง เหมือนกับว่าใช้คำพูดประมาณว่าตัวเองนี่แหละคือผีเหรียญบาท เรื่องราวมันเหมือนจะจบลงแค่นั้นแต่กลับไม่ใช่ เพราะจู่ๆพี่คนนั้นก็ร้องกรีดขึ้นและฟุบลง ที่แรกเพื่อนๆเข้าใจว่าพี่เขาแกล้ง แต่พอไปจับตัวแล้วปรากฏว่าตัวเย็น ก็เลยรีบไปแจ้งอาจารย์ ก่อนหน้าที่ผมจะไปถึงเห็นว่าพี่เขาอาละวาดอย่างหนัก อาจารย์ตั้งหลายคนยังสู้แรงพี่เขาไม่ได้เลย นั่นจึงเป็นที่มาของการวางเครื่องเซ่นไหว้ผีที่หลังห้องเรียน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้บอกเอาไว้ก็คือ ถ้าไม่มีการตั้งเครื่องเซ่นไหว้มันมักจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น ช่วงก่อนเปิดเทอมนักการภารโรงกับแม่บ้านก็ไปทำความสะอาดห้องเรียนเตรียมรับการเปิดเทอม แม่บ้านก็ไม่กล้าไปเก็บเครื่องเซ่นไหว้นั้นทิ้งก็ได้นักการภารโรงไปเก็บทิ้งแทน แถมแกยังบอกอีกว่าจะได้ไม่ต้องมีใครมาไหว้ให้สกปรกอีก เท่านั้นแหละ เย็นวันนั้นนักการภารโรงขับรถไปประสบอุบัติเหตุ ถึงขั้นขาหักต้องใส่เหล็กดามไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ดูจะบังเอิญเกินไป พอเปิดเทอมมาพี่ม ห้าปีที่แล้วที่เคยอยู่ห้องนี้ก็มาบอกกับน้องๆว่า ต้องมีเครื่องเซ่นไหว้มาตั้งไว้ที่หลังห้องนะ เดือนละครั้ง หรือเทอมละครั้งก็ได้ แต่อย่าให้ขาดไปเลย ตอนเปิดเทอมใหม่ๆไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เลย กระทั่งวันหนึ่งอาจารย์กำลังสอนอยู่หน้าห้องดีๆ ปรากฏว่า จู่ๆพัดลมเพดานก็ตกลงมา โชคดีที่ไม่โดนใคร ก็เลยเชื่อว่าเขาคงมาเตือน จากนั้นก็เลยต้องวางเครื่องเซ่นไหว้เหมือนเดิม จนมาถึงรุ่นของพวกผมก็ทำตามที่รุ่นพี่พาทำไม่ได้ขาด เวลาผ่านไปนานหลายปีจนผมได้กลับไปที่โรงเรียนอีกครั้งในฐานะครูฝึกสอน ผมได้เจอกับอาจารย์บางท่านที่เคยได้สอนผม ทุกท่านยังคงจำเหตุการณ์ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี และที่ผมได้รู้ ทุกวันนี้ที่หลังห้องเรียนห้องนั้นก็ยังคงตั้งเครื่องเซ่นไหว้ผีอยู่ แต่ในฐานะที่ไม่เหมือนเดิม มันทำให้ผมได้รับรู้เรื่องราวที่ลึกกว่าเมื่อครั้งที่ผมยังเป็นนักเรียน ตอนที่ผมไปฝึกสอนนั้นมีครูที่เพิ่งย้ายมาได้ปีกว่าๆชื่อครูหมู แกเป็นคนมีเซนส์เรื่องลี้ลับ แล้วทุกคนในหมวดก็เชื่อว่าแกมีเซนส์ เพราะเรื่องที่แกพูดมาถูกต้องทุกเรื่อง ทั้งที่แกไม่ใช่คนที่นี่และเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน ผมเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ห้องพักครูก็เลยต้องอยู่ที่อาคารเรียนหลังนี้พอดี ผมได้โอกาสคุยกับครูหมูเรื่องความลี้ลับที่อาคารเรียนหลังนี้ มันทำให้ผมได้รู้ว่า อันที่จริงแล้วมีครูหลายคนมีเซนส์และเคยเห็นอะไรแปลกๆที่อาคารเรียนหลังนั้น เพียงแต่เขาไม่พูดถึงกันเท่านั้นเอง ในความเชื่อของครูหมูที่เล่าให้ผมฟังนั้น ครูหมูบอกว่าเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้มีต้นไม้ใหญ่เป็นจำนวนมาก และลักษณะของพื้นที่เป็นบริเวณที่เรียกว่าทางผีผ่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การสร้างอาคารเรียนหลังนี้ขึ้นมา ทำให้ดวงวิญญาณที่เคยสถิตอยู่ตามต้นไม้ใหญ่เขาไม่มีที่อยู่ จึงต้องวนเวียนอยู่ในอาคารเรียนหลังนี้ แล้วด้วยเคยเป็นทางผีผ่านเลยทำให้มีวิญญาณอยู่มากมาย แต่ดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้เป็นอันตรายเขาก็อยู่ในส่วนของเขา ผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมต้องให้นักเรียนตั้งเครื่องเซ่นไหว้ ครูหมูบอกว่า มีดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่อยู่ที่นี่มานานมากแล้ว อยู่มาก่อนที่โรงเรียนแห่งนี้จะตั้งด้วยซ้ำ แล้วมีคนไปลบหลู่ทำให้เขาไม่พอใจ เหมือนกับว่าเป็นคนนี้แหละที่ทำให้เขาเฮี้ยน ดวงวิญญาณนั้นเป็นหญิงแก่ ตอนที่ผมคุยกับครูหมูอยู่นั้นมีพระนักศึกษาฝึกสอนนั่งฟังอยู่ด้วย สีหน้าท่านเหมือนไม่เชื่อเรื่องที่ครูหมูเล่า ครูหมูก็เลยพาท่านเดินไปดูที่ห้องนั้น แต่ผมไม่ได้ตามไปด้วย พอพระกับครูหมูกลับมา ผมก็ถามพระแบบหยอกๆประมาณว่าเห็นไหม พระท่านพยักหน้าและพูดว่า เขาก็ตามมาด้วยนี่ไง ผมคิดว่าท่านพูดหยอกผมคืนผมก็เลยหัวเราะ จังหวะที่ครูหมูกับพระนั่งลงปรากฏว่าประตูบานเลื่อนที่หน้าห้องค่อยๆเลื่อนปิดเอง ทำเอาผมขนลุกไปทั้งตัว เพราะมันเป็นไปไม่ได้ประตูบานนี้มันฝืดมาก การที่จะเปิดแต่ละครั้งต้องใช้แรงพอสมควร ดังนั้นแล้วการที่มันจะเลื่อนปิดเองเป็นไปไม่ได้เลย ผมมองหน้าครูหมูที่ยิ้มให้ ผมหน้าเจือนและรีบยกมือไหว้เป็นการใหญ่ ต้องบอกกันว่าปกติแล้วช่วงเวลาพักกลางวันหลังจากกินข้าวเสร็จนักเรียนส่วนมากก็จะขึ้นห้องไปนั่งคุยนั่งเล่นกันในห้อง แต่นักเรียนห้องที่มีเครื่องเซ่นไหว้ผีที่หลังห้องเนี่ยจะไม่มาอยู่ในห้องช่วงเวลาพักกลางวัน ว่ากันว่าเคยมีคนแอบมาหลับและถูกผีอำก็เลยไม่มีใครกล้าอยู่ มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงพักกลางวันผมมีเหตุจำเป็นที่ต้องเดินผ่านห้องเรียนห้องนั้น ผมอดไม่ได้ที่จะมองเข้าไปในห้อง เห็นว่าที่โต๊ะนักเรียนตัวหนึ่งด้านหลังห้องมีขวดน้ำแดงขวดน้ำเปล่า จานขนม และพวงมาลัยแห้งๆวางอยู่ ภาพที่เห็นชวนให้ขนหัวลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ผมหวนนึกย้อนกลับไปในอดีตที่ตัวผมเองเคยอยู่ที่นี่เคยเอาของเซ่นไหว้มาวางแบบนี้ จังหวะที่ผมกำลังคิดทบทวนความหลังอยู่นั้นก็มีเสียงปริศนามากระซิบที่ข้างหูของผมว่า จำได้อยู่นะ พอได้ยินแบบนั้นผมก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย นั่นเป็นเรื่องราวของห้องเรียนหลอนที่ยังคงความน่ากลัวอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ